ครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อเนาะเรื่องของจุดแฟร์มา อันนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีใครเคยเห็นเดาเดาอาจจะ ใครที่ทำแบบโรงเรียนพอจะได้เห็น เขาบอกว่าถ้าเรามีจุดสามจุดเรามีจุดสามจุด เรามีตำแหน่ง สมมุติว่า ตึกนี้คอมเพล็กซ์แล้วก็ หอสมุด เราอยากจะลากสร้างท่อระหว่างสามตึกนี้ ถามว่าเราจะขุดท่อยังไงให้ใช้ท่อสั้นที่สุด มีสามจุดเนาะ ดังนั้นสามจุดเนี่ยมันฟอร์มสามเหลี่ยมถูกไหมครับสามจุดเป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมอะไรอยู่แล้ว ผมก็ถามว่าก็ถ้ามันมีสามเหลี่ยมแบบนี้ ต้องวางท่อยังไงท่อมันต้องวางเป็นเส้นตรงมันสั้นอยู่แล้วมันจะวางโค้งมันต้องเป็นเส้นตรง เราควรจะวางท่ออย่างไรให้ประหยัดท่อและการขุดดินมากที่สุดถ้าเราอยากจะให้สามจุดเนี้ย มันถูกเชื่อมเข้าด้วยกัน ทำไงดี อันดับแรกเราบอกว่าเราก็วางไปเลยสามเหลี่ยมเนาะ วางแบบก็วางท่อเชื่อมทุกจุดอย่างนี้เลยสามเหลี่ยม ถามว่าเราวางท่อทุกจุดมันก็เชื่อมเนาะแต่มันเปลืองท่อไง เปลืองเพราะที่จริงแล้วถ้าอยากให้มันต่อกันเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องไปต่ออีกด้านหนึ่งเอาด้านสั้นสองด้านก็พอ แต่คราวนี้มันก็ยังไม่สั้นที่สุดอีกนั่นแหละเราก็มองว่ามันน่าจะมีวิธีที่สั้นกว่านี้ได้เนาะถ้าเกิดเราสร้างจุดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งจุดใช่ไหม แล้วหนึ่งจุดเนี้ยเราพยายามให้มันเชื่อมต่อทุกจุดเลย จุดนี้จะเป็นจุดภายในนะมันจะกลายเป็นว่าอยู่ภายในแทน คิดว่าจุดนี้จะมาจากไหน จุดนี้นะครับเราเรียกว่าจุดแฟร์มา จุดแฟร์มาเนี่ยคือจุดที่อยู่ภายในรูปสามเหลี่ยม ที่ทำให้ผลรวมของจุดนั้นไป A ไป B ไป C มันน้อยที่สุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอบอกวิธีการหาก่อนว่าหายังไง อันนี้อาจจะ ไม่ obvious มากนะว่าหายังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะเรียน optimization มาเนาะอาจจะเรียนการหาค่าที่เหมาะสมที่สุดอันนี้เป็นสไตล์ของ geometric optimization คือการหาค่าที่เหมาะสมที่สุดโดยเรขาคณิต วิธีการหาจุดก่อน วิธีการหาจุดแฟร์มา ข้อที่หนึ่งนะครับ สมมติเรามี A B C เนาะ อาจจะต้องวาดเล็กหน่อยสามเหลี่ยม A B C รอบนี้อาจจะวาดใหญ่มากไม่ได้เดี๋ยวจะมีที่ไม่พอ มี A B C นะครับ สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าบนสองด้านของสามเหลี่ยมนี้ สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า บนสองด้าน ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ให้จุดยอดอยู่ภายนอกเราให้จุดนอกให้จุดยอด ใหม่ มีทิศทางออกจาก เอ บี ซี นะครับ มีทิศชี้ออก จากสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหม อ่ะสร้างเลยสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยที่ไม่มีเราเอาเอาประมาณเอา อ่ะเอาให้จุดมันอยู่ด้าน เอ บี ก่อน เราพยายามทำให้มันด้านเท่าน่าจะประมาณนี้ไหมด้านเท่า เอาตั้งไว้บนด้าน เอ บี นะครับแล้วให้มันเท่ากันครับ พยายามประมาณนี้ผมว่า เกิดจุดยอดใหม่เป็นจุดยอด E สร้างอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นจุดยอด E เกิดจุดยอดใหม่ จากจุดยอด ใหม่ D และ E นะครับ ลากเส้นเชื่อมไปยังจุดยอดเดิมที่อยู่ตรงข้าม ลากเส้นเชื่อม ไปยังจุดยอดเดิมนะครับ ที่อยู่ตรงข้าม ที่หามานะ ผมก็ลากจาก E ไปจุดยอดเดิมที่อยู่ตรงข้ามคือจุดยอด C ถูกไหม อีกอันหนึ่ง E จุดยอดใหม่ไปจุดยอดเดิมที่อยู่ตรงข้ามเป็นจุดยอด B นะครับ มันตัดกันที่จุด M ที่จุด M จุด M คือจุดแฟร์มา ที่จริงถ้าทำอีกด้านหนึ่งก็จะจวบกันเลยนะจุดแฟร์มานี่คือจุดที่เส้นพวกนี้จวบกัน จุดนี้คือจุด M เวลาเราลากเนี่ยเราก็จะบอกว่าอ๋อถ้าเราจะสร้างเนาะ เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี บวก เอ็ม ซี สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นระยะที่ทำให้สั้นที่สุดนะครับ ถ้าจะวางข้อให้สั้นที่สุดเราควรจะมีจุดศูนย์กลางที่จุดนี้เป็นข้อต่อ แล้วลากจากจุดนี้ไปนะ เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี บวก เอ็ม ซี เนี่ยน้อยกว่า สองด้านบวกกันด้วยซ้ำ เห็นไหม อันนี้คือวิธีการสร้างจุดแฟร์มา มีใครมีคำถามไหมเอ่ย อ่าเรามาลองพิสูจน์ดีกว่าว่าพิสูจน์เนี่ยเหลือเวลาไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพิสูจน์จะดูว่ามันเหลือเวลาไหมก่อนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ มีใครไม่หาเนี่ยจุดแปรมาอันนี้คือวิธีการหา เราสามารถหาได้ด้วยเส้นตรงและวงเวียนกำหนดสามจุดในแผนที่มาให้เนี่ยอันนี้เราไปทำเป็นแบบฝึกหัดไม่ใช่แบบฝึกหัดเอาเป็นใบงานกิจกรรมที่ นักเรียนมัธยมทำก็พอได้อยู่นะ ไม่ไม่ผมก็เอาอันนี้ผมทำจากโรงเรียนเลยคือสมมติว่าให้เขาถามเขาก่อนว่า เรามีจุดสามจุดอย่างเงี้ยเราจะให้เขาหา ระยะที่สั้นที่สุดยังไงแล้วเริ่มเป็นสไตล์กราฟแทนเราอาจจะใช้ให้หากราฟต้นไม้แผ่ทั่วกราฟต้นไม้แผ่ทั่วที่น้อยที่สุด แล้วให้เข้ามาเป็นที่ geometric optimization ก็ได้นะครับนี่คือแค่บอกวิธีทำเขาก็น่าจะโอเค นะเผื่อว่ามีใครได้ลองไป ใครไปอยู่ในเห็นว่าจะไปออกค่ายใช่ไหมปีนี้ไปค่ายที่ไหน นะชัยภูมิใช่ไหมที่ชัยภูมิกับที่ไหนนะอีกที่หนึ่ง บ้านแท่นไม่ใช่ที่ขอนแก่นอ่ะบ้านแท่ อ้าวแต่ว่าเปลี่ยนเหรอตอนแรกเราจะไปบ้านแท่ ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเท่าที่เคยได้ยินข่าวมาเนี่ย ผ่านผ่านกันดูบอกไม่ชัวร์อ่าโอเคนะ อ่ะคราวนี้ขอขอขึ้นเรื่องถัดไปก่อนเพราะเรื่องถัดไปนี่ก็สำคัญนะครับ ค่าเฉลี่ยแบบต่างๆเนาะ เราเรียนมาแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยหลายอย่างมากเลยที่จริงไม่ได้หลายอย่างเราเรียนมาค่าเฉลี่ยเยอะตั้งแต่ตอนมัธยมใช่ไหมเรียนค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีจำนวนจริงบวกเราหาค่าเฉลี่ยหายังไงครับ เอาทุกอย่างบวกกันแล้วหาด้วยจำนวนถูกไหมจำนวนของ จำนวนของข้อมูลที่จริงเรามีค่าเฉลี่ยแบบนึงคือค่าเฉลี่ยเรขาคณิตนะครับค่าเฉลี่ยเรขาคณิตคือถอดรากที่ n ของผลคูณของข้อมูล โดยที่ n เนี่ยคือจำนวนของ data และจำนวนของ ข้อมูลเรา เรายังมีค่าเฉลี่ยอันหนึ่งที่อาจยังไม่ค่อยชินนะครับค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก ฮาร์โมนิกเนี่ยเราเคยเจอคำว่าฮาร์โมนิกที่ไหน ลำดับฮาร์โมนิกใช่ไหมตอนเรียน real analysis เจอยัง อนุกรมฮาร์โมนิกเจอไหม เจอดิต้องเจอ เราเรียนยังอนุกรมแบบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนบวกหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ย เจอยังอนุกรมนี้ ลู่เข้าลู่ออก อนุกรมนี้ลู่ออกนะอนุกรมฮาร์โมนิก เป็นหนึ่งในอนุกรมที่ลู่ออกนะครับพิสูจน์พิสูจน์โดยใช้การ การทำอะไร เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับ sum ของหนึ่งส่วนอย่างเงี้ยมันจะเปรียบเทียบกับ integrate นี้ใช่ไหม อ่าทำไมหน้าใสมากเลยตาใสมากเลยเขาพูดถึงอะไรสิ เราว่าอะไรเนี่ย จำได้เปล่า จะยังนะ โอเค อ่ะอันนี้คืออนุกรมฮาร์โมนิกนะคำว่าฮาร์โมนิกคือฮาร์โมนิกเดียวกันนะครับในที่นี้ที่จริงมันมีฮาร์โมนิกอีกสไตล์นึง harmonic analysis อันนั้นจะจะเป็น analysis แบบ แต่อันนี้คืออนุกรมฮาร์โมนิก แล้วเราบอกว่าอ๋อก็เราเหมือนเฉลี่ยพวกมันแหละแต่มันเนื่องจากเราทำส่วนกลับใช่ไหมเราก็เป็นส่วนกลับของค่าเฉลี่ย ใช่ไหมคือเรามีเหมือนมีอันดับหนึ่งส่วนกลับอย่างเงี้ยเราก็สกัดเฉลี่ยอันหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดเรามีจำนวนแค่สองจำนวน A กับ B ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรครับ A บวก B ส่วนสองค่าเฉลี่ยเรขาคือ root เอ บี เนาะ ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกคือ สองส่วนด้วย หนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B ซึ่งคือ สองส่วนด้วย A บวก B ส่วน เอ บี ถูกไหม ซึ่งคือ สอง เอ บี ส่วนด้วย A บวก B ใช่ไหมครับอ้าว เป็นการหารการบวก square root สร้างได้ด้วยสังกรมและวงเวียนทั้งสิ้น เราจะมีอนุเราจะมีอสมการที่สำคัญอีกอันหนึ่งทางคณิตศาสตร์ อสมการนี้ ปกติเราอาจจะเจอแค่สองโค้ดคืออสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม เรียนยัง เรียนยังเรียนยัง เอ เอ็ม จี เอ็ม อ่าคำนี้อาจจะไม่เรียนแต่คำนี้ต้องเรียนแล้วอสมการโคชีฟอร์ส โอ้ โอ้โอเคอสมการโคชีฟอร์สเรียนยัง คนไหมคนไหมอสมการโคชีฟอร์ส ที่เออใช่ไหม มีใครเรียนฟังอ่าน่าจะยังครับ functional analysis ไม่ได้เปิดเนาะ เนี่ยเสียดายเนาะ functional ไม่ได้เปิดเลยเนี่ยได้เรียนแน่นอน เออต้องหาคนลงนะเทอมหน้าจะมีใครลงสไตล์ analysis หน่อยไหม มีใครจะลง analysis สองไหม อ่าลง analysis สองใช่ไหมอาจารย์เจษฎาสอนรู้สึก อาจารย์เจษฎา
เจอหน้าหรือปีหน้า
เทอมหน้าเทอมหน้า
เอาจริงเหรอ
เทอมหน้าเปิด analysis มีลง
น้องชายเพิ่มกับพี่แล้ว ที่บางจาก functional
เออ ไปลงก่อนแล้วขอให้เก่งลง ไม่มันก็ไม่ต้องถึงนะโอเค เราได้อสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม เนาะแต่ถามว่าปกติแล้วเนี่ย คิดว่าอะไรใหญ่กว่า ที่จริงแล้วสมการนี้มันมันมันมีตรงที่ไม่ว่าจะเป็นจริง A B ใดมันสามารถเรียงได้หมดเลยมันไม่ขึ้นกับจำนวนจริง มันสามารถเรียง A M G M H M ได้ในหนึ่งในหนึ่งแนวเลยคิดว่าอะไรใหญ่สุด อ่ะคิดว่า A M ใหญ่สุดแล้วอะไรต่อ G M แล้วก็ H M อ่าอันนี้ก็จริงนะครับ A M ใหญ่สุดตามด้วย G M แล้วก็ H M บทพิสูจน์นี้ต้องพิสูจน์ด้วย analysis ถ้าเกิดจะพิสูจน์แบบทั่วๆไปเพราะมันใช้ n ตัวอย่างสมการนี้อย่างที่บอกเนาะมันนะ A M G M มันจะมาจาก มันคือโคชีชอร์ถ้ามันมันต้องพิสูจน์ด้วย น่าจะพิสูจน์ด้วยอสมการเจ็ดเส้นนะครับ อันนี้พิสูจน์ยากเลยอันนี้ อันนี้สามารถพิสูจน์ในคอร์สปอโทได้ในคอร์สโท แต่สำหรับ n เท่ากับสองถ้ามีแค่สองจำนวน ซึ่งมันก็ยังเป็นจริงเนาะเราจะพิสูจน์ได้ด้วยเรขาคณิต แล้วผมผมพิสูจน์มาให้แล้วนะทำไมพิสูจน์มาให้แล้วเรามาดู มาดูอสมการกันดีกว่า จะมีอันนึงเก็บไว้ให้ทำในการบ้านที่ห้า เรามี A กับ B แสดงว่าเราสามารถลากเส้นตรงความยาว A กับความยาว B ได้ถูกไหมครับ มีสีน้ำเงินกับสีแดงเนาะ คราวนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ arithmetic mean ของมันเนี่ย เอ เอ็ม เอ เท่ากับ A บวก B ส่วนสองเนาะ ลากยังไง A บวก B ส่วนสอง เรามี A บวก B ใช่ไหมเรามี A กับ B เราจะสร้าง A บวก B ส่วนสองยังไงครับ มันคืออะไรมันความยาวของ ครึ่งหนึ่งเนาะไปเส้นตั้งฉากใช่ไหมถ้าเหมือนเส้นฉากก็วัดให้มันมีความยาวให้ตรงนี้เป็น คือผมว่าอันนี้มา มีเหตุผลเนาะเพราะอยากให้มันเป็น วงกลม ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นเส้นตรงความยาว A บวก B ดังนั้นเวลาเราแบ่งครึ่งอันนี้แล้วเอาไปตัดที่ทรงกลมตัดที่วงกลมเนี่ยความยาวก็จะเป็น A บวก B ส่วนสอง ไหม เพราะมันครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางที่ยาว A บวก B คราวนี้ จี เอ็ม เราได้เรียนวิธีการสร้าง square root แล้วเนอะ ได้ไงเอ่ย square root จากการ จากการ ใช้สันตรงและวงเวียนใช้สามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหมครับ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามี A กับ B มันต่อกันอยู่แล้วเนาะเราลากเส้นนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ได้มุมนี้มุมนี้เป็นมุม ฉากเนาะเนื่องจากมุมนี้เป็นมุมฉากมุมนี้เป็นมุมฉากมุมนี้เป็นมุมฉากมุมสีน้ำเงินนี้ มีอยู่ตรงไหนอีกครับสีน้ำเงินนี้ ไปอยู่ข้างบนถูกไหมเพราะมันคือเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวนะขอขอให้เขียนสักกันแล้วมีสีแดงตรงนี้เนาะ มีมุมไหนสีน้ำเงินอีกครับ มุมข้างบนตรงนี้เนาะมุมที่ไม่ใช่มุมที่อยู่กับสามเหลี่ยมมุมฉากด้านขวาใช่ไหมมุมนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะมันบวกกันได้มุมฉากพอดีเนาะน้ำเงินกับแดง เอ้ย สีน้ำเงินเนาะ อ่าโอเค แล้วอีกฝั่งก็สีแดงใช่ไหมครับ อ่าโอเค คราวนี้แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นยังไงกัน คล้ายกันนะดังนั้นถ้าเกิดว่าผมบอกว่าอยากรู้อันนี้เป็นด้าน y แล้วกันนะ ถ้ามีด้าน y นะครับด้านสีม่วงด้านสีม่วงเป็นด้าน y คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็น จี เอ็ม หรือเปล่าผมก็เขียนว่าเป็น จี เอ็ม เดี๋ยวเราพิสูจน์ก่อน เราจะอยากรู้ว่าด้าน y เป็น จี เอ็ม จริงหรือเปล่า เรามีสามเหลี่ยมคล้ายอันนี้เราสามารถหาอัตราส่วนอะไรได้ครับ ด้าน A สมในกับด้านไหน A สมในกับ Y เพราะมันอยู่ระหว่างน้ำเงินกับฉากเนาะน้ำเงินกับฉากของอันนี้คือสีม่วงนะครับดังนั้น A ส่วน Y เท่ากับ ด้านนี้สมในกับด้านนี้ของสามเหลี่ยมซ้ายนะสมในกับด้านไหนของสามเหลี่ยมขวาครับ B เนาะเพราะว่าด้าน Y เนี่ยของสามเหลี่ยมซ้ายอยู่ระหว่างฉากกับสีแดง ดังนั้นด้านที่สมในกันต้องอยู่ระหว่างฉากกับสีแดงซึ่งคือ B นะครับ ดังนั้น y กำลังสองเท่ากับ เอ บี จึงได้ว่า y เท่ากับ root เอ บี นะครับ เราเคลมเนาะ ว่า เอช เอ็ม ของเราเนี่ยว่าสีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาลยาว สอง เอ บี ส่วนด้วย A บวก B ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ถ้าผมเขียนให้หน่อยนะใบให้หน่อยว่าเป็น เอ บี ส่วน A บวก B ส่วนสองนะครับ อันนี้จะอยู่ในกันบ้านที่ห้า เดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์ว่าทำไมเส้นนี้นะครับ ถึงมีความยาวเป็น เอช เอ็ม จริงๆอันนี้คือลากจากจุดปลายของ จี เอ็ม ใช่ไหมครับลงมา แล้วก็ ลากจากจุดนี้จุดปลายของ A นะครับไปตั้งฉากเราจะรู้ว่าทำไมอันเนี้ยความยาวเป็นเท่านี้จริงๆก็ใช้เดี๋ยวใช้ทำอย่างคล้าย ใช้อะไร คล้ายนะ น่าจะคล้าย คล้ายคล้ายคล้ายนี่เนี่ย สองอันคล้ายกัน มันมีมุมร่วมอ่ะ เราก็มีสามเหลี่ยมนะตั้งฉากเล็กกับตั้งฉากใหญ่ นี่ครับเดี๋ยวเราไปลองพิสูจน์ว่าทำไม ด้านนั้นเป็น เอช เอ็ม จริงๆนะครับ โอเคไหมเอ่ย อ่า คิดว่าเหลือเวลา แต่น่าจะไม่พิสูจน์แฟร์มาเพราะแต่เดี๋ยวผมเขียนบทพิสูจน์ให้นะครับ พอนี้บทพิสูจน์จะค่อนข้างยาวบทพิสูจน์จะเล่าให้ฟังก่อน บทพิสูจน์ของอันนี้ คือหกสิบมันไม่ได้มาเปล่าๆนะครับเขาบอกว่าเขาดู เอ บี ซี แล้วเขา fix จุด A แล้วเขาหมุนรูปไปหกสิบองศา จากนั้นด้านนี้กับด้านนี้มุมนี้หกสิบองศาแล้วมันจับกันเท่าถูกไหมครับ จากการที่มันหมายความว่าผมสามารถลากเส้นนี้ต่อไปตรงนี้แล้วตรงนี้ได้เนาะคือเหมือนหมุนรูปหกสิบองศาเลย แล้วมันจะมีจุดที่อยู่ตรงด้านนี้ที่อยู่หกสิบองศาเหมือนกัน คือคือผมไม่รู้ว่าการพิสูจน์มันทำให้งงขึ้นหรือเปล่าเลยไม่อยากพิสูจน์เนาะคือบางทีการพิสูจน์มันทำให้บอกได้ว่าเป็นจริงแต่มันไม่ได้ช่วยให้เข้าใจมากขึ้น อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ข้อที่นักศึกษานิสศาสตร์สามารถเห็นด้วยเนาะคือบางทีเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้ช่วยให้เข้าใจมากขึ้นเลย แต่มันจำเป็นเนาะเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นจริง นักศึกษาสัมมนาน่าจะได้ดูนะการพิสูจน์ที่โอ้โหนักศึกษาได้ประเด็นเนาะแต่ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเรามองภาพใหญ่เป็นยังไงแต่ในกรณีนี้ หมุนรูปนะครับเราหมุนม่วงไปม่วงดำไปดำ แล้วก็เหลืองไปเหลืองเนาะ แบบนี้มันคือหมุนไปหกสิบองศานะครับแล้วมันจะได้จุดอีกจุดหนึ่งคือจุด M prime ที่เกิดหกสิบองศาเหมือนกัน แล้วเราลากแล้วคราวนี้สิ่งที่เราอยากรู้คือเราอยากรู้ว่าระยะทางจาก M ไป A M ไป B M ไป C เป็นเท่าไหร่ สุดท้ายนะครับมันจะได้ว่า จุด Fermat point เนี่ย Fermat point เนี่ยจะต้องมีองศาพวกนี้ เป็นร้อยหกสิบเสมอ คืออันนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าด้วย นะครับ มันจะได้สมบัตินั้นพอได้สมบัตินั้นปุ๊บเราก็รู้ว่ามันต้องสร้างแบบนี้เดี๋ยวผมอาจจะลองเขียนไว้ใน ตัวชีตนะครับที่จะอัปโหลดลงแต่คิดว่าถ้าพิสูจน์เนี่ยไม่น่าจะช่วยให้เข้าใจตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่ให้เราลองไปนั่งอ่านก่อนแล้วเกิดมี สงสัยก็สามารถมาถามกันได้ อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้าวันจันทร์จะขึ้นเรื่อง เรขาคณิตเชิงพิกัดมา coordinate geometry ก็เกิดอยากไปทบทวนก่อนเนาะอันนี้ทบทวนได้เลย ความชันสามารถหาได้ยังไงเนาะความชันของเส้นตรงเวกเตอร์ระนาบอะไรพวกนี้นะครับเราจะได้กลับมาทบทวนแล้วก็เรื่องที่เราจะ ทบทวนก็คือเรื่องภาคกรวยนะครับได้เรียนมาในแคลคูลัสหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะมาเจอกันอีกนะครับแต่เป็นแบบพิสูจน์นะคราวนี้ โอเคครับเจอกันครับ